ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในรั้ว และรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับ ในวันนี้กายจะพาทุกท่านไปพบกับพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ ด้านการดูแลสุขภาพจิต แก่นักศึกษาและบุคลากรระหว่างมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับ ในวันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ ด้านการดูแลสุขภาพจิต แก่นักศึกษาและบุคลากร ระหว่างมหาวิทยาลัยหาดใหญ่กับศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข โดยมีดร.นิวัฒน์ สวัสดิ์แก้ว รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและชุมชนสัมพันธ์ และดร.นายแพทย์นพพร ตันศรีรังสี ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ผู้รับมอบอำนาจจากอธิบดีกรมสุขภาพจิต จัดขึ้นณห้องประชุมนิพนธ์บุญญภัทโร อาคารคณะบริหารธุรกิจ ลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการ ในการวางแนวทางป้องกันดูแล และลดปัญหาทางด้านสุขภาพจิต ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาและบุคลากร รวมถึงการพัฒนาทักษะในการใช้คำปรึกษาแก่บุคลากรของมหาวิทยาลัย และมีแนวทางการดูแลดังนี้ 1. การตรวจคัดกรองและประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นของนักศึกษาและบุคลากรด้วยโปรแกรม Mental Health Check-in โดยเป็นการประเมินทางด้านสภาวะความเครียด ภาวะหมดไฟ ภาวะเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย และภาวะซึมเศร้า หลังจากการประเมินนักศึกษาและบุคลากรสามารถทราบผลประเมินได้ทันที มีคำแนะนำในการปฏิบัติตัว พร้อมช่องทางแนวการขอรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางออนไลน์ 2. การให้บริการตรวจวัดสุขภาพหลอดเลือดและความเครียด ด้วยเครื่อง Biofeedback โดยนำผลที่ได้มาเปรียบเทียบกับผลประเมินจากโปรแกรม Mental Health Check-in หากมีความเสี่ยงจะดำเนินการให้คำปรึกษาต่อไป 3. การอบรมทักษะการใช้คำปรึกษาเบื้องต้น แก่อาจารย์ที่ปรึกษาและแกนนำนักศึกษา ในการร่วมดูแลสุขภาพจิตแก่นักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นความห่วงใยของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ที่มีให้แก่นักศึกษารวมถึงบุคลากรอีกด้วย สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว HU ก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งต่อไปรายการจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นศักดิ์หลักของเมือง Hatyai สัญลักษณ์ล้ำเลิศค่า มหาวิทยาลัย Hatyai แกร่งเกรียงไกร